สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ วันนี้นะคะ นุ่นก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับรถเก๋งอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถเก๋งซีดาน สี่ ประตูนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคานะคะ ไม่เกิน สามแสน บาท และที่สำคัญได้รถเก๋งที่ผ่อนสบายๆด้วยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้กับพวกเราชาวเพชรยนต์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะคะ ก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันสีน้ำตาลคันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้นะนุ่นมาพร้อมกับ SUZUKI CIAZ ทั้งสองคันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่คันสีน้ำตาลกันก่อนนะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบห้า ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันและที่สำคัญนะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัว จี แอล นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะ ได้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างเข้ากับสถานการณ์เศรษฐกิจน้ำมันในปัจจุบันของเรานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นรถของแบรนด์ Suzuki นะคะ บอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่น้อยหน้าใครเลยนะคะ การออกแบบของเขานะ ตัวนี้ดูแบบว่าดูโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยเนาะในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ เจ็ดกไก่นหนู แปดศูนย์แปดสาม กรุงเทพมหานคร อันนี้เราได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยเนาะ สำหรับตัวเริ่มต้นอันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ชุดโคมไฟเดิมเลยของเขานะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ทุกอย่างยังเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ว่าของเขาออกแบบมานะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มในส่วนของตรงนี้ได้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดนะคะ อันนี้เป็นสีที่ออกมาจากห้างเลยเนาะมาเท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้พิเศษตรงที่ของเขานะคะ ได้มีการเปลี่ยนล้อเป็นล้อแม็กสีเงินมาด้วยนะคะ ก็ให้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนออกแต่อย่างใดเลยนะอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับยางแม็กซิสด้วยนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่สองปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ โอ้โห เหมือน เอาจริงๆนะ เหมือนเขาเพิ่งเปลี่ยนยางมานะคะ แล้วก็ คือว่าง่ายคือใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะ ในส่วนของยางตัวนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาที่ด้านแก้มนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวอักษรที่บ่งบอกว่าเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบไหนเนาะสำหรับกระจกตัวนี้นะคะ เป็นแบบพับด้วยระบบอัตโนมือนะคะ พับหูด้วยมือแบบนี้ แต่ว่าการปรับกระจกข้างในของเขาจะเป็นแบบระบบไฟฟ้านั่นเองนะคะมือเปิดได้สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีน้ำตาล ถือว่าเป็นสีหายากอีกหนึ่งคันนะคะ บอกเลยว่านานๆจะเข้ามาทีนะคะ และตอนนี้เข้ามาแล้วก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ วันนี้ในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้คือยังไม่เคยมีการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะ เป็นระบบเบนซินล้วนเลยนะคะ ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้ตัวนี้คือแนะนำนะคะ ให้ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แล้วก็เก้าสิบห้าพอนะ เพราะว่าในส่วนของตัวนี้นะ มันจะเป็นการถนอมเครื่องยนต์ระยะยาวนั่นเอง มา มาดูกันที่ด้านท้ายของเขากันนะสำหรับด้านท้ายนี่ไฟท้ายของเขาก็ออกแบบมาตั้งแต่ด้านข้างเลยนะ ยาวมาจนถึงด้านท้ายแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะเวลารถมันปลดล็อกแล้วนะสามารถเปิดที่ด้านท้ายของตัวรถได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเปิดกันให้ดู มันเปิดมันเปิดได้ทั้งสองแบบเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋า นี่เปิดจากภายในตัวรถก็ได้หรือว่าจะเปิดจากด้านหลังของตัวรถก็ได้เหมือนกันนะคะคือจะบอกว่าด้วยกับตัวเซียสของเขานะคะพื้นที่ภายในของเขาคือมันมันกว้างมากมีพื้นที่ในการเก็บของคือแบบเยอะจริงๆนะคะเป็นรถที่แบบมีพื้นที่คือกว้างมากเห็นไหมถ้าเขาติดตั้งแก๊สมาพวกนี้เห็นว่าตัวนี้มันจะมีในส่วนของถังแก๊สเนาะแต่ว่าอันนี้คือไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สเลยนะคะลูกค้าสามารถขอดูสำเนารถนะคะได้ทุกคันเลยนะเฮ้ยตัวนี้มีไฟด้านในด้วยนะถือว่าถือว่าดีนะเวลาแบบจอดรถในที่มืดนะหยิบของได้ค่อนข้างง่ายสำหรับด้านล่างนะคะตัวนี้จะไม่มีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะแต่ว่าจะมีในส่วนของชุดเติมลมแม่แรงแล้วก็เครื่องมือนะคะอันนี้เป็นอะไหล่ที่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะโครงสร้างด้านล่างพวกรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆพวกนี้ก็อยู่ครบเลยนะคะเป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะนี่แพนให้เห็นเลยนะอย่างละเอียดเลยนะคะว่ารถทุกคันของเรานี่แบบเน้นโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะนี่ในส่วนของน็อตฝากระโปรงเห็นไหม คือสีน้ำตาลเป็นสีที่เลียนแบบค่อนข้างยากนะคะอันนี้คือแบบไม่มีรอยถลอกน็อตไม่มีรอยขยับเลยมันเป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะว่าฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอดไม่เคยเดินชนหรือว่าเปลี่ยนไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะโครงสร้างต่างๆพวกนี้คืออยู่ครบสมบูรณ์จริงๆไม่มีผิดหวังเลยนะคะ มาไปดูกันต่อในส่วนของภายในตัวรถกันดีกว่าเนาะ สำหรับตัวนี้นะภายในของเขาก็คือจะได้เป็นแบบสีดำทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะซึ่งการออกแบบเบาะของเขาเห็นไหมคือมันค่อนข้างรับกับสรีระของคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเป็นอย่างมากเลยการออกแบบของเขาคือโฉมนี้คือของเขาออกแบบใหม่เลยนะคะนุ่นอยากให้ดูในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะรถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ยังไม่ถึงแสนโลเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสิบ กิโลนะคะบอกเลยว่าอันนี้คือเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะไม่เขี่ยไม่กอขายกันตามการใช้งานจริงๆเลยนะแล้วก็มีแอร์แบ็กนะคะเป็นถุงลมนิรภัยจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะคะสำหรับคอนโซลกลางตัวนี้มาพร้อมเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานเลยจะเป็น ซี ดี ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเสียงใช้งานได้เป็นปกติแอร์อนาล็อกปรับความเย็นความแรงตามใจฉันเลยนะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้เนาะขับค่อนข้างง่ายนะแล้วก็สำหรับห้องผู้โดยสารเองอ่ะนุ่นบอกเลยว่าเซียสเป็นรถซีดานสี่ประตูที่มีพื้นที่การใช้สอยค่อนข้างกว้างนะคะสังเกตจากห้องเก็บสัมภาระที่นุ่นพาไปดูเมื่อกี้นะคือมันกว้างจริงๆพื้นที่คือค่อนข้างเยอะเลยเอาเป็นว่าคันนี้เราจบแค่นี้ก่อนอ๋อนุ่นพาลืมดูโครงสร้างด้านหน้ามาเดี๋ยวเราไปดูกันคร่าวๆดีกว่า ไป มาดูโครงสร้างของตัวรถคันนี้กันดีกว่าเนาะเพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะคะว่าถ้าไม่สะดวกมาดูรถนะดูในคลิปก็ได้ว่าโครงสร้างรถแต่ละคันที่ที่เราตั้งนำมาขายนะคะแต่ละคันคือบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ นี่เห็นไหมตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเนาะเป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะก็ตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลต่อลิตรเนาะ เห็นไหมทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดรอยแต้มสีจากโรงงานนี่จะเป็นในส่วนของเบ้าโช้คน็อตฝากระโปรงพวกนี้เห็นไหมคะเป็นตัวยืนยันได้เลยว่าทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเนาะเนี่ยเห็นไหมน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยสภาพสมบูรณ์อันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างด้วยเกรดของเพชรยนต์เลยนะคะว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำอยู่จมน้ำนะคะอันนี้คือแบบสโลแกนหลักของบริษัทเราเลยนะในการคัดรถเข้ามาแต่ละคัน อ๋อ หนักมากนะลูกค้าจ๋า วิธีการปิดฝากระโปรงที่ถูกต้องนะมามาต่อกันที่สีบรอนซ์เงินคันนี้ดีกว่านะคะตัวนี้เป็นตัวสเปคเดียวกันนะคะปีเดียวกันเลยแต่ว่าคันนี้นะคะเป็น SUZUKI CIAZ นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้ได้เป็นปี สิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะคะก็ราคาต่างกันนิดหน่อยนะคะตัวนี้ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน ปลายๆหรือว่าจะเป็น ห้าพัน ต้นๆก็ได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการผ่อนนั่นเองนะคะก็สำหรับตัวนี้เป็นตัว จี แอล เหมือนกันนะคะโฉมเดียวกันรูปลักษณ์เดียวกันเหมือนกันทั้งหมดเลยพิเศษตรงที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะก็สำหรับสีบรอนซ์เงินนุ่นว่านะมันเป็นสีที่ดูทันสมัยดูใหม่แล้วก็เป็นสีที่ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะมาเราไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันดีกว่า อ่าก็ส่วนใหญ่สเปคของเขาอะคือมันคล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่ามันดีที่อยากให้คุณลูกค้าดูเรื่องโครงสร้างมากกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวยืนยันได้ว่ารถที่ลูกค้าจะดูแล้วก็สนใจนะคะว่ามีโครงสร้างเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะสำหรับคันนี้เห็นไหมน็อตฝากระโปรงเหมือนกันเลยสเปคออปชั่นเดียวกันคือว่าง่ายมาตรฐานของเราในการคัดรถเข้ามานะคะจะต้องเป็นรถที่ดีแล้วก็มีคุณภาพเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยหากไม่สะดวกมาดูรถอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยโครงสร้างเดิมๆพวกซีลยางอันนี้คือยังใช้เล็บจิกลงนะมันเป็นตัวยืนยันได้ว่าถ้าทำสีมาคือซีลยางมันจะต้องแข็งและเล็บมันจิกลงไม่ได้นะคะอ่าแล้วก็คันนี้มีแถมถาดยางรองหลังให้ด้วยนะคะก็ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะตัวนี้ก็ดีนะเวลาแบบซื้อของที่มันแบบเป็นของที่เป็นชื้นหรือว่ามันเปียกนะคะตัวนี้ก็รองไว้นะคะกันเปียกกำมะหยี่ด้านในตัวรถนั่นเองนะคะตัวนี้ก็ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเช่นเดียวกันเนาะ อ่ะโครงสร้างด้านล่างดูได้เลยนะคะก็ตัวนี้นะ อะไหล่สำรองเหมือนกันเลยไม่มีไม่มีล้อแต่ว่ามีในส่วนของชุดเติมลมแล้วก็อุปกรณ์สำรองนั่นเองโครงสร้างต่างๆพวกนี้นะคะรอยเม็ดอาร์ตรอยทางมะพร้าวนะอยู่ครบจริงๆนะคะน้ำไม่เข้าอย่างแน่นอนไม่เคยผ่านการน้ำท่วมมาด้วยนะคะ บอกเลยว่า Ciaz ล็อตนี้มาเลขไมล์น้อยมากๆ และที่สำคัญเกรดยิ่งกว่า Double A นะคะตอนนี้ไปไปดูในส่วนภายในตัวรถกันต่อเลยดีกว่านะคะ นี่คันนี้นะนุ่นอยากจะบอกว่ามันพิเศษตรงที่ของเขาอ่ะมันเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่าเบาะหนังอ่ะมันดีตรงที่มันดูแลรักษาง่ายนะคะ ก็ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอ่ะเบาะเขาเป็นเบาะหนังสีสีสีออกเทาๆฟ้าๆเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ สภาพดีเจ้าของเขาดูแลดีมากนะคะ และในส่วนของเครื่องเสียงนะ ตัวนี้ตัวนี้ได้เป็นเครื่องเสียงที่เป็นจอสัมผัสนะคะ ก็คือของเขาได้มีการเปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจอสัมผัสตัวนี้นะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ เห็นไหมยังสัมผัสได้เป็นปกติ แอร์เย็นเพลงยังเพราะเหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ก็ตัวนี้เดิมๆของเขาทั้งหมดเลย ไม่ต้องห่วงมาพร้อมกับแอร์แบ็กจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองสำหรับคันนี้นะเลขไมล์ไม่ถึงแสนเหมือนกันนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันสิบเก้า กิโลนะคะ เลขไมล์จริงนะคะ ลูกค้าจ๋าปี สองพันสิบห้า ไม่เขี่ยไม่กอ เราขายการตามการใช้งานจริงๆเลย ไปมาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้กัน จะบอกว่ารถล็อตเนี้ยมาสวยมากและที่สำคัญคือได้รถที่แบบว่าปีถือว่าปีไม่ลึกแล้วก็ได้งวดผ่อนที่ค่อนข้างเบาๆสบายๆด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า มาก็สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Eco Car ประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกันขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเนาะเครื่องยนต์อันนี้คือบอกเลยว่าเครื่องยนต์เดิมนะคะไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะอันนี้เราก็สามารถดูหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังได้ทั้งหมดเลยนะคะตรงกับสำเนาเล่มรถทุกตัวอักษรน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะนี่น็อตฝากระโปรงฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกันเนาะเนี่ยโครงสร้างต่างๆน็อตแก้มเนาะนี่เป็นในส่วนของเบ้าโช้คนะคะนี่คือทุกอย่างบอกเลยว่าเรารับประกันเรื่องโครงสร้างของตัวรถนะไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะรอยแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่เช่นเดียวกันไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนเนาะเลือกใช้บริการเพชรยนต์ของเรานะคะ ว้าว อ่าเป็นไงกันบ้างคะสำหรับ SUZUKI CIAZ ทั้งสองคันนะคะทั้งสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีน้ำตาลนะคะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล ทั้งสองคันเลยนะคะปี สองพันสิบห้า สำหรับคันนี้นะสีน้ำตาลตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะส่วนสีบรอนซ์เงินตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะ walk in เข้ามาดูรถได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะก็ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองวันนี้นะคะนุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ